ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาอยู่ในคาวาอี้ครีมกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ ก็จะมาเอ่อพูดถึง เอ่อเพจนะคะ ครีมได้มีเพจตัวเองแล้ว นะ เออเป็นเพจ เออเพจที่มีชื่อว่า คาวาอี้ครีมนะ ผู้ให้ความบันเทิง เออรูปหน้าปกนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ อันนี้คือรูปหน้าปกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค โอเค ก็มาพูดถึงเรื่องเพจนะคะ ใครที่จะเอา พวก เอ่อ พวก fan art อะไรแบบนี้ แฟนเพจ แฟนเพจ fan art นะคะ เอามาลงในนี้ได้เลย อันนี้ post to the page นะ เอามาลงได้ค่ะ ไม่หวงนะ จะลงก็ได้นะคะ แล้วจะตอบขอบแล้วจะตอบขอบคุณแล้วแชร์นะคะ บางคนก็อาจจะอยู่หน้าหน้าคลิป เออเป็น fan art หน้าคลิปนะคะ บางคนนะ ใครที่เป็นผู้โชคดี เออ ก็ประมาณนี้นะ มาแค่แนะนำเฉยๆ อันนี้ใช้โทรศัพท์ของแม่มันก็เลยไม่ค่อยได้อะไรมาก ข่าวสารก็เลยไม่ค่อยได้อะไรนิดนึงนะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแค่บอกเพจ บอกชื่อเพจ แล้วก็บอกวิธีการลงเพจนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ